สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา ได้นำพระ ชุดเบญจภาคี ราชินีแห่งพระเครื่อง ราชันแห่งพระบูชาทั้งปวงนะครับ มา เรียกว่ามามาโชว์นะครับ <laughs> มาโชว์ ให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูแล้วจะได้ไปหามาไว้เป็นองค์ประจำกายนะครับ พระแท้นี่หาง่ายนะครับ พระแท้นี่หาง่าย แต่พระราคาเป็นแสนเป็นล้านนี่หายากมากที่เขาจะซื้อกัน ในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นเราเห็นข่าวในโซเชียลในชมรมในสมาคมใน Facebook ใน ยูทูบ ใน Instagram ทุกอย่างเราก็ ฟังหูไว้หูนะครับเพื่อนๆมันเป็นการตลาดนะครับเราอย่าเพิ่งไป ไปเชื่อในสิ่งที่เราเห็นนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้ได้นำมานะครับ ได้นำชุดเบญจภาคีนี่แหละครับเพื่อนๆเนี่ยชุดนี้องค์เนี้ยพระ พระซุ้มกอกำแพงอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับพระซุ้มกอกำแพงพญาชี้แจงบอกว่ามีกูและมึงไม่จนนะครับ พระผงสุพรรณอายุนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับเจ็ดร้อยเกือบถึงแปดร้อยปีนะครับ องค์เนี้ย คือ คงกระพันชาตรีมหาอุดนะครับ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับองค์นี้มีกูและมึงไม่จนนะครับ ค้าขายร่ำรวยมั่งมีสีสุข นะครับ ส่วนองค์เนี้ยนี่คือนางพญาอายุสามถึงเกือบสี่ร้อยปีนะครับอันนี้ก็เมตตามหานิยมแคล้วคลาดรอดปลอดภัยเสน่ห์ ก็คือมีไว้แล้วเนี่ยเจ้านายเอ็นดูเจ้านายรักเจ้านายสนับสนุนนะครับถ้าเจ้านายมี ก็ เจริญรุ่งเรืองในที่การงานนะครับนี่ผู้ใหญ่เอ็นดูสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เรียกว่านางพญา ส่วนนี้พระรอดเนี่ย อายุเนี่ยพันสามร้อยปีเลยทีเดียวนะครับถือว่าอายุอายุมากนะครับ องค์เล็กสุดแต่อายุมากสุดนะครับนี่ อันนี้คือพระรอดนี่แคล้วคลาดรอดปลอดภัยทำด้วยเนื้อเนื้อดินนะครับเนื้อดินเหนียว อายุพันสามร้อยปีส่วนองค์นี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ สมเด็จวัดระฆังอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบปีโดยประมาณนะครับของสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เพื่อนๆดูทั้งห้าองค์นี้เขาเรียกว่าเป็นจะเป็นจะแปลว่าห้านะครับเป็นจะแปลว่าห้า ภาคีแปลว่าส่วนพระมีส่วนห้าก็คือมีห้าองค์นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่า แม่เหล็กดูดดูดติดไหมครับแต่ละองค์เนี่ย ต่างยุคต่างสมัยนะครับเราเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะครับ เนี่ย เป็นเป็นพระพิมพ์สองหน้านะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นพระพิมพ์สองหน้า ซึ่งเป็นพระที่ หายากนะครับหายาก มีน้อยมะมีน้อยนะครับเนี่ยอยู่ในมือของ เจ้าสัวเศรษฐีคหบดีหมดแล้วนะครับเนี่ยลงรักดำเนื้อในเนื้อในตามโบราณว่าเลยนะครับผิวมะขามเปียกเลยนะครับแดงอมชมพู แร่เม็ดมะขามนี่ผุดขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ พิมพ์สองหน้าดูหน้าไหนก็สวยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านนี้ จะหนานะครับถ้ากรุของวัดบรมธาตุนะครับเนี่ย ขอบด้านนี้จะหนาด้านนี้จะบาง ด้านในนี่ลายกระหนกจะเหมือนเลขเก้านะครับ ส่วนลายทางด้านขวามือซ้ายพระจะเหมือนง่ามยางกระติกตรงนี้นะครับ เนี่ยดูความเป็นธรรมชาติสิครับเพื่อนๆเนี่ยดูมุมไหนแม่เลยก็ดูติดนะครับ เป็นเข้าใจว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย คนโบราณโบราณเขาเขาเชื่อสิ่งพวกนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับเพื่อนๆดู มหาอุดนะครับเนี่ยใครมีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ขนาดพระผงสุพรรณอายุเจ็ดร้อยกว่าปียังมีแร่ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ทำให้เราได้ ได้ได้ศึกษาเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆมีกำลังใจในการเก็บสะสม มา นางพญา นางพญา ดูนะครับ เรามาดูว่าจะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ มีแต่ว่าท่านก็มีมีไม่มากนะครับ ดูอีกรอบนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูดมาพองามนะครับนี่ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ กุวราชบูรณะ นะครับนี่กุวราชบูรณะ เนื้อนี่เขียวหยกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นางพญา เดี๋ยวเราเราดู กล้องขยายเราจะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้โบราณท่านว่าเหมือนเหมือนปีกหางนกซังเซลนะครับ เหมือนปีกหางนกซังเซล เป็นเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่เข่าตรง มือตกเข่านะครับเพื่อนๆนี่ มือตกเข่านะครับ คนพื้นที่คนพื้นเมืองมีหลายกรุนะครับบอกว่ามีหลายกรุ ดังนั้นไอ้พวกที่เซียนพระบอกว่ามีกรุวัดราชบุรณะกับกรุวัดนางพญามีแค่สองกรุนี้ กรุอื่นเนี่ย นอกพิมพ์อันนี้แหละคือวาทกรรมของพวก พวกเซียนมาอีกแล้วนะครับ คนเฒ่าคนแก่คนพื้นที่นะครับบอกว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบวัดสิบกรุนะครับเพื่อนๆนางพญาพิษณุโลกนี้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่รู้กันในวงการไอ้พวกเซียนพระในกรุงเทพนี่แหละเหมารถตู้ไปหนึ่งคันเลยนะครับ เหมารถตู้ดอดไปหาพวกคนเฒ่าคนแก่บ้าน อยู่แถวพิษณุโลกนะครับไปถามว่าพระเนี่ยมีกี่พิมพ์ มีกี่กุกันแน่ แล้วก็เอาพระไปให้คนเฒ่าคนแก่คนพื้นที่ดูให้นะ แต่ก็ปิดเป็นข่าวนะครับ เขาเขาเขาไม่ออกข่าวก็ปิดเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆขนาดเซียนพระในกรุงเทพเซียนพระในสมาคมดังยังไม่มั่นใจนะครับว่า กรุวัดนางพญาเนี่ยมีกี่กุกันแน่แล้วดูกันยังไงเห็นไหมครับ นั่นบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าเขายังไม่มีองค์ความรู้เขายังไม่มีภูมิรู้เขายังไม่มี ความพร้อมที่จะมาตัดสินใครได้ว่าพระแท้หรือไม่แท้เห็นไหมครับ อันนี้พระยมหาได้ยินมาเลยนะครับ เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย คนพื้นที่บอกเลยนะครับเพื่อนๆนางพญาเนี่ยถ้าหากใครมีไว้เนี่ยจะเป็นพิมพ์สังฆาติเล็กพิมพ์สังฆาติใหญ่พิมพ์เขาตรงพิมพ์อกโนน นะครับเก็บไว้เลยนะครับถ้าดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติถ้าท่านคิดว่าแหล่งที่มาที่ท่านได้รับมอบมาเชื่อถือได้ท่านเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่อย่างองค์เนี้ยเห็นไหมครับ ไหลตกเขาเลยนะสวยงามนะครับเนี่ย โอ้โหแบบแม่เหล็กก็ดูดติดด้วยนะครับนี่ดูความเก่าเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ย เป็นร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีแน่นอนนะครับลักษณะเงี้ยดินดินโบราณดินแดงดินภูเขานะครับดินเชิงเขานะครับ นะครับ แล้วมาดูพระรอดนะครับนี่พระรอดเป็นยังไงนะครับ พระรอดนี่ก็ หายากแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่พระรอดนี่ พันสามร้อยปีนะครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อว่าดินพระเนื้อดินเหล่านี้จะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์ฝังอยู่นะครับเพื่อนๆเรามาดูพระรอดนะครับ เห็นไหมครับดูดแม่เหล็กค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่มีใครเอาแม่เหล็กไว้ในในในพระรอดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับหรือพิมพ์ใหญ่ตื้นที่เราเรียกนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเพื่อนๆเนี่ย พระบ้านๆอย่างนี้แหละครับมันมันจะให้มันผ่องเหมือนพระตกแต่งนี่น่ากลัวนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ วัดระฆัง เนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เพื่อนๆดูเทศบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ สวยงามนะครับเส้นขอบกระจกเส้นวาสนานะครับหรือเส้นประตูแก้วที่เขาเรียกนะครับ ครบ ดูด้านข้างสิครับ ดูด้านหลัง งดงามทุกมิตินะครับเนี่ย งดงามทุกมิติ วันนี้พ่อใหญ่มหาจึงเอาชุดเบญจภาคีนี่นะครับเพื่อนๆ ชุดเบญจภาคีเนี่ยมา มาให้เพื่อนๆได้ได้ดูนะครับแล้วก็จะเอาเข้ากล้องขยายกำลังสูงให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ดูแล้วเป็นกำลังใจในการเก็บหาเช่าหานะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มาคือขอบคุณพ่อใหญ่มหานะครับที่นำความรู้แบบบ้านๆการดูแบบง่ายๆการพิจารณาความเป็นจริงไม่ได้วิ่งตามเซียน อันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเรามีองค์ความรู้เราแยกแยะเราวิเคราะห์เราพินิจพิจารณา นะครับเราเจอแน่นอนนะครับขณะเดียวกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีโอกาสก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับสวดคาถาชินบัญชรเช้าเย็นนะครับนั่งสมาธิแผ่เมตตาขอพรอธิษฐานกับเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะเอาท่านเหล่านี้ลงกล้องขยายกำลังสูงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เอา เอาพระรอดก่อนนะครับเพื่อนๆเอาเอาพระรอดให้เพื่อนๆได้ดูว่าท่านเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆพระรอดนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ได้เห็นไปพร้อมกันนะครับ พระรอดนะครับ จริงเท็จประการใดอยู่ที่ เพื่อนๆแล้วนะครับทีนี้ ครูบาอาจารย์ องค์ความรู้ต่างๆเป็นแค่ แสงเทียนนะครับ เพื่อนๆเป็นแค่แสงเทียนนะครับคนจับด้ามด้ามเทียนก็คือตัวท่านนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับ คนจับด้ามเทียน ก็คือตัวท่านนะครับ องค์ความรู้เนี่ยเป็นเหมือนแสงเทียน นะครับ เรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆดู ดูหน้าดูตาท่านนะครับ ดูแล้วตั้งคำถามในตัวเองว่า ใช่ไหม นะครับ แล้วแล้วลบภาพนะครับลบภาพว่าพระแท้ต้องอยู่ในมือเซียนนะครับพระแท้ต้องอยู่ในมือของพวกเศรษฐีพระแท้ต้องอยู่ในพวกมียศมีตำแหน่งเราลบภาพสิ่งเหล่านั้นออกนะ ให้เราตั้งตั้งสติใหม่ว่า ชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยถ้าพวกเรามีองค์ความรู้เนี่ยพวกเราได้แน่นอนพระแท้เพื่อนๆดูสิครับ ดูหน้าดูตาดูจมูกท่านนี่ครับ โอเคไหมครับนี่ ดูหน้าดูตาท่านสิครับพระรอด พันสามร้อยปีควรจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆดินนี่แกร่งมากนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วไอ้ไอ้ตำหนินะครับลบออกไปเลยนะครับ ไอ้พวกทั้งหนังสือมาแล้วก็ชี้ตำหนินะครับนี่พลาดมาหลายรายเลยนะครับ ชี้ตำหนิอย่างนั้นตำหนิทางโน้นต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น คือสมัยก่อนพระเป็นพันๆปีเนื้อดินเนี่ยไม่มีทางที่จะอยู่ คงรูปหรอกครับเพื่อนๆพระท่านก็มีธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับ ตัวเราก็มีธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุทั้งสี่เขาไม่เขาไม่อยู่นิ่งนะครับเขาจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไป นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อในพระเนี่ย มีธาตุทั้งสี่ดังนั้นเนี่ยวันเวลาผ่านไปท่านก็ยุบแยกแตกเล้าลานตามแบบฉบับของท่านไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูด้านข้างสิครับอย่างเงี้ย ถามใจตัวเองว่า เป็นยังไงครับพระแท้ไหม พ่อใหญ่มหาจึงบอกว่านี่แหละครับพระแท้ยังหาง่าย แต่พระแพงหายากนะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือพระรอดนะครับเพื่อนๆพระรอด ส่วนองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็คือ พระ นี่ เรียกว่า เป็นเมตตามหานิยมเลยนะครับมีกูแล้วมึงไม่จนท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือ พระซุ้มกอกำแพง พิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้าเนี่ย หายากนะครับเพื่อนๆ ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีแล้วเพื่อนๆนั่งเครื่องบินหารอบประเทศไทยก็ไม่เจอนะครับถ้าเจอก็ใหม่แปม แบบคล้ายๆกับ เลียนแบบนะครับเอาง่ายๆคล้ายๆกับการเลียนแบบมาถ้าเจอนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าของเก่าของแท้นี่ไม่มีแล้วนะครับหายากมากพิมพ์สองหน้าเนี่ย เพื่อนๆดูลักดำสิครับลักดำโบราณโบราณเป็นยังไงครับ เขาไม่ดำเซตทีเดียวดำอมแดงนิดๆนะครับเนี่ย ดูนะครับนี่ เราเห็นเป็นไงครับแร่เม็ดมะขามเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่แร่เม็ดมะขามนะครับนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เราเห็นแร่เม็ดมะขามไหมครับเนี่ย เนี่ยแร่เม็ดมะขามนะครับ เราเราดูแล้วก็ ทำให้เราได้ พิจารณาได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูแล้วเราก็พิจารณาเองนี่คือด้าน ด้านหน้ามาดูอีกด้านนะครับเพื่อนด้านนี้ โอ้โหแบบ คลาสสิกมากนะครับ องค์นี้เอาไปใส่กรอบนะครับใส่กรอบ ใส่กรอบทองฝังเพชรใส่กรอบเดียวแฝนเดียวก็ ก็ดูแบบ งดงามนะครับไม่อายใครองค์นี้ เอาไปใส่กรอบทองฝังเพชรแขวนองค์เดียวนอกเสื้อหน่อยโอ้โหโชว์เนี่ย ไม่อายใครนะครับเพื่อนๆองค์นี้ มีหลายกรุนะครับกรุวัด บรมธาตุกรุวัดพิกุลทอง กรุวัดฤาษีกรุวัดหนองรังกานะครับ กรุวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย สวยนะครับเนี่ยดูด้านข้าง เห็นแร่เม็ดมะขามไหมครับนี่ขึ้นเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆเลยนะครับนี่ แลเม็ดมะขาม สวยงามนะครับองค์ต่อมานะครับเพื่อนๆนะองค์ต่อมานะครับให้เราดู เป็นนางพญานะครับนี่ นางพญา องค์นี้ดูดูไกลๆลักษณะมีหน้ามีตาด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าดูใกล้ๆยังมองไม่ออกแต่ดูไกลๆมองมีหน้ามีตานะครับองค์นี้ มีหน้า มีจมูกมีมีจมูกมีตาสองข้างมีปากด้วยนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย โบราณท่านให้ดูว่าหางนะครับเพื่อนๆดูหาง ดูปลายมือท่านเหมือนหางนกสังแซวไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราเห็นหางนะครับเนี่ย มีหาง หางเหมือนนก เหมือนหางนกสังแซวนะครับปลายมือท่าน เห็นไหมครับเพื่อนๆเหมือนไหมครับ เหมือนนะครับแล้วก็มือ มือนี้ตกมือนี้ตกเขาเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อนี่เขียวเลยนะครับเพื่อนๆออกแบบเป็นคราบกรุคราบไขนะครับที่ อยู่ใน เจดีย์ในกรุนานนะครับ จึงทำให้เนื้อพระนี่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับเดี๋ยวดูร่องรอยสิครับเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย เกินคำบรรยาย สวยจริงๆครับ องค์ถัดมานะครับเดี๋ยวให้ดูเป็น มหาอุดนะครับในองค์นี้ มีหน้าหนุ่มหน้านางหน้าแก่หน้าเทวดานะครับองค์นี้เป็นหน้าหน้าหนุ่มนะครับเพื่อนๆนี่หน้าหนุ่ม พระผงสุพรรณนะครับอายุเจ็ดร้อยกว่าปี มหาอุดนะครับองค์นี้ ดูหัว หัวเหมือนหัวช้างนะครับโบราณท่านว่านะครับ พระอุระนี่เหมือนหัวช้างนะครับเพื่อนๆใบหูเหมือนตะขอเบ็ดนะครับ เกศบัวตูมลงลักดำ ซอกลักแร้เนี่ยมีไข่ปลาอยู่สี่จุดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดห้าเม็ดนะครับ สี่ห้าเม็ดนะครับเนี่ย ซอกลักแร้นี่ ปางมารวิชัยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย สวยงามนะครับอย่างเงี้ย ดูรอยนิ้วมือของท่านฤาษีพิมพราไรโดยมีท่าน พระ ปิย ดิษศรีสารีบุตรนะครับเป็นผู้ทั้งหน้าปกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ หน้าหนุ่มหน้านางหน้าแก่หน้าเทวดานะครับองค์สุดท้ายปิดท้ายรายการนะครับองค์นี้นะครับ คือ เป็น พระ เนื้อ ปูนเปลือกหอยสุกนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับปูนเปลือกหอยสุก สวยงามนะครับนี่ องค์นี้ผ่านมา ในการทดลองทุกกระบวนท่านะครับองค์นี้ สมแล้วที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นไงครับเนี่ย เป็นเรือสำเภาเลยนะครับ ฐานหมอนรองเสียงลักษณะมีร่องน้ำตรงกลางนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูขอบข้างเป็นไงครับ ขอบข้างพระสมเด็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับด้านในซุ้มระฆังนะม้วนเข้า รอยยุบรอยแยกรอยแตกคอย สังเกตดูนะครับ จะ ยุบเข้าหายไปด้านใน นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังรูพุนเลยนะครับด้านหลังเนี่ย รูพุนทั่วล่างเลยนะครับ นี่แหละรอยหนอนด้นครับเพื่อนๆ โบราณท่านพาเรียกว่ารอยหนอนด้นนี่แหละครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านเลยนะครับ ขอบคุณครับ